five Minute Podcast Improve Every Minute Brought to you by
ศรีจันทร์แป้งม่วง Gen Two คุมมันนาน สิบสอง ชั่วโมง ปกป้องผิวจาก พี เอ็ม สองจุดห้า อัปเกรดเพื่อผู้หญิงทุกลุค
สวัสดีครับ five minutes นะครับ คุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ เราอยู่กับหนังสือเล่มเดิมนะครับ Sweet Spot นะฮะ ลองจินตนาการดูนะว่าถ้าเกิดคุณเป็นม้าลายอยู่ในทุ่งสะวันนานะฮะ กำลังถูกสิงโตไล่ล่าทว่าวันนี้เนี่ย โชคดีนะฮะ จู่ๆสิงโตตัวนั้นก็เกิดเลิกจะสนใจจับคุณเป็นอาหารละ นะฮะ ระบบในร่างกายของคุณจะกลับคืนสู่สภาวะปกติและปล่อยสารสื่อประสาทที่ทำให้จิตใจสงบได้ค่อนข้างเร็ว คุณจะกลับไปเคี้ยวหญ้าอย่างเพลิดเพลินใจนะครับ แล้วก็มองไปยังทุ่งหญ้าแสนสงบในแถบแอฟริกา คุณจะไม่คิดมากว่าอาจจะมีเพชฌฆาตมาเยือนอย่างไม่คาดคิดอีกครั้งหนึ่ง และไม่กังวลว่าสิงโตตัวเดิมจะยังดักซุ่มอยู่เพื่อรอเขมือบคุณอยู่ นะครับ โรเบิร์ต สพาวสกี้นะนักวิจัยด้านความเครียดรุ่นบุกเบิกเขียนไว้ว่า นี่คือสาเหตุที่ทำให้ม้าลายไม่มีแผลที่กระเพาะอาหาร นะฮะ ในทางกลับกันเนี่ยมนุษย์ เจ็บป่วยจากโรคภัยมากมายที่เกี่ยวข้องกับความเครียด เหตุผลสองประการด้วยเหตุผลสองประการประการแรกคือบ่อยครั้งที่สภาพแวดล้อมของเรามักเต็มไปด้วยสัญญาณนับร้อยนับพันที่กระตุ้นฮอร์โมนความเครียดเช่นเสียง notification ในมือถือ นะครับถูกคนอื่นปาดหน้า นะฮะถูกเจ้านายด่าว่านะครับถูกเพื่อนร่วมงานแดกดันอะไรอย่างนี้เป็นต้นนี่นะครับหรือแค่การคิดว่าอาจจะมีสักวันเร็วๆนี้ต้องออกไปพูดต่อหน้าคนมากๆสัญญาณเล็กๆพวกนี้เนี่ย มันทำให้เรามีความรู้สึกเหมือนกับว่าตัวเองอยู่ในสถานีดับเพลิงที่มีเสียงไซเรนดังเกือบจะตลอดเวลา ผู้เขียนบอกว่าไม่ได้จะบอกนะว่าเราไม่มีเรื่องที่ไม่จำเป็นต้องกังวลหรือว่าเราไม่ได้กำลังรับมือความเครียดที่หนักหนาสาหัสพวกเราส่วนใหญ่ต้องเผชิญหน้าความสูญเสียครั้งสำคัญความเจ็บป่วยร้ายแรงในจุดใดจุดหนึ่งของชีวิตอยู่แล้วหลายคนต้องต่อสู้ความยากลำบาก อย่างการพยายามชักหน้าถึงหลังความเครียดเหล่านี้เป็นเรื่องจริงและอาจจะรับมือได้ยาก แต่มันไม่จำเป็นต้องกระตุ้นการตอบสนองร่างกายแบบเดียวกับที่จะเกิดขึ้นเมื่อเราพยายามป้องกันตัวจากฉลามขาวตัวใหญ่นะครับหรือว่าวิ่งหนีสิงโตผู้หิวโหย ประการที่สองสำคัญกว่ามาก เราเจ็บป่วยเพราะรู้สึกไวต่อความเครียดนะครับความเครียดส่งผลให้เรารับมือกับเรื่องเครียดๆในอนาคตได้แย่ลงและเปลี่ยนแบบแผนในสมองของเรา เราจะยิ่งดูแพ้นะ ตัวกระตุ้นให้เกิดความเครียดมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยนะครับ อีกทั้งร่างกายก็จะมีแนวโน้มที่จะตอบสนองต่อตัวกระตุ้นที่เล็กลงไปทุกทีไม่ว่าจะรู้ตัวหรือไม่ก็ตาม อันที่จริงบ่อยครั้งเรารู้ตัวดีว่าเราเริ่มชินชากับการตอบสนองต่อความเครียดและเลิกสังเกตว่าหัวใจกำลังเต้นโครมครามหรือว่ามือกำลังเย็นเฉียบแต่นั่นไม่ได้หมายความว่าร่างกายของเราเลิกแสดงปฏิกิริยาเหล่านั้นแล้ว ผลที่ตามมาก็คือในขณะที่ม้าลายตอบสนองต่อความเครียดเต็มที่เพราะกำลังถูกสิงโตจู่โจม มนุษย์อาจทำแบบนั้นแค่เพราะว่ามีคนทำน้ำหกใส่อะไรแบบนี้เป็นต้นเนี่ยนะครับโชคร้ายที่การตอบสนองต่อความเครียดทางร่างกายส่งผลอย่างมหาศาลต่อสุขภาพและความสุขของเราสารสื่อประสาทและฮอร์โมนที่หลั่งออกมาตอนเครียดส่งผลต่อทุกระบบในร่างกายอย่างแท้จริง การตอบสนองต่อความเครียดทำให้เราขาดสมาธิจนไม่มีประสิทธิภาพทำให้เรามี อี คิว น้อยลงนะฮะ ทำให้เราวิตกกังวลเหนื่อยล้าหดหู่ ทั้งนี้ส่วนหนึ่งเป็นเพราะมันปรับเปลี่ยนทางเดินประสาท ของสารเซโรโทนินในสมองของเรานั่นเอง การตอบสนองต่อความเครียดทางร่างกายช่วยปกป้องเราในสถานการณ์ฉุกเฉินที่คุกคามชีวิตจริงๆ นะครับไม่มีประโยชน์นะครับไม่ใช่ไม่มีประโยชน์แต่มันไม่เหมาะที่จะเกิดขึ้นในชีวิตประจำวันนะมันไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อทำให้เรามีสุขภาพดีขึ้นหรือแข็งแรงขึ้น ทั้งยังไม่ได้ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพความฉลาดความสบายกายสบายใจ หรือความสุขในโลกยุคใหม่และแน่นอนไม่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม five minutes นะครับสวัสดีครับ
five Minute Podcast Improve Every Minute Presented by
ศรีจันทร์แป้งม่วงเจนทู